สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมอดัมแบรดชอว์นะครับ และวันนี้พามาที่อุทยานแห่งชาติ The Grand Teton National Park. Yes. จริงๆ เป้าหมายของเรานะฮะ ก็คือ Yellowstone National Park เป็นอุทยานแห่งชาติ Yellowstone ลองมาดูนะฮะว่าแวะมาดูบรรยากาศตรงนี้ ซึ่ง ถ้าเห็นตรงโน้นนะฮะ อันนั้นคือ Jackson Lake ทะเลสาบแจ็คสันนั่นเองครับ ไปกันต่อนะฮะ รถอยู่ตรงนี้นะฮะ เรามาจอดข้างทาง โอเค กลับเข้ามาในรถแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าสู่ Yellowstone National Park แล้วที่บอกครับระหว่างทางก็จะมีจุดชมวิวเยอะมากนะครับ So we stopped again. แล้วก็แวะมาตรงนี้ฮะ Hey เตย How are you?
Good.
Hey kids, what are you doing back there?
สวัสดีครับก่อน
Are you playing? โอเค นี่ครับ ขับรถเจออะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ก็คือป้ายกำหนดความเร็วนะฮะ ตรงนี้นะฮะ 45 ไมล์ต่อชั่วโมงครับ ไม่ใช่นะ นี่ครับดูสีของใบไม้นะฮะ Oh, it's so beautiful. Look at that. Red, orange and yellow leaves in these trees. Ooh. รู้สึกว่างามมากครับ จอดรถอยู่ตรงโน้นนะฮะ แล้วก็เดินกลับมานะฮะ ตั้งใจให้ทุกคนได้ดูอันนี้ โอ้โห โอ้ยตื่นเต้นจังเลยครับ I'm so excited. We have arrived. มาถึงแล้วนะครับนี่ Take a look. ทางเข้า Yellowstone National Park, the Snake River. โอเค เป็นแม่น้ำงูนะครับ เพราะว่าดูนะฮะ มันก็จะแบบคดเคี้ยวเหมือนงูนะฮะ <laughs> น่ามาเที่ยวนะ It's worth a visit. It's definitely worth a visit. ไปกันต่อครับ โอเค มาถึงจุดท่องเที่ยวจุดแรกที่ตั้งใจจะมานะฮะ นั่นก็คือ Old Faithful Geyser นะครับเห็นมีคนจอดรถกันเยอะนะฮะ Are you ready to go see Old Faithful?
หนาวมากค่ะต้องการไปถึงจุดหมายมากๆ
หนาวใช่ไหม แล้ว geyser ก็จะแปลว่าเหมือนเป็นน้ำพุร้อนนะฮะ ที่มันพุ่งขึ้นมานะครับ ดูครับ สะดวกมากสำหรับลูกที่ดื้อนะฮะ แทนที่เราต้องวิ่งตาม
บ้านไหนมีลูกชอบวิ่งหรือว่าเด็กพลังเยอะควรมากๆเลยค่ะ
เป็นเกวียนนะฮะ We have a little wagon for our kids. ไม่ใช่รถเข็นแล้วนะฮะ นี่คือ wagon จริง ๆ อันนี้มีแบบเข็นก็ได้นะฮะ หรือมี
จริงๆมันมีแบบว่า
แบบดึงฮะ อย่างนี้
หลังคาด้วยนะถ้า
ดึงก็ได้
เป็นการลงทุนที่รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดจริงๆ
โอเค เดี๋ยวไปดู Old Faithful กันต่อนะครับ ตกลงเราไม่รอนะฮะ มันหนาวนะฮะ หิมะตกนะฮะ ก็โชคดีที่เรามีหลังคาให้เกวียนของลูกนะฮะ <laughs> ก็คือรถเข็นเกวียนของเรานะฮะนี่ แต่ก็คนยังรอกันอยู่นะฮะหิมะตกแต่พวกเราไม่ไหวในฐานะเป็นคนขี้หนาวนะฮะ So we're gonna walk back to the car. ขอโทษด้วยครับโอเคหิมะหยุดตกแล้วนะครับ It's not snowing anymore, so it's a little better. We are at the Midway Geyser Basin here. นี่มันจะเป็นน้ำร้อนเหมือนกันนะฮะ เห็นตรงนี้นะฮะ ควันขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ต้องข้ามสะพานไปแล้วเดินขึ้นไปนะฮะ Okay, so let's cross the bridge and walk up here to see Midway Geyser. เป็นแม่น้ำสวยๆ A nice beautiful river here. Okay, let's walk up here and see the geyser. น้ำที่ตกลงมาตรงนี้ก็เป็นน้ำร้อนนะฮะ มันก็เลยมีควันขึ้นมาเลยฮะ เป็นไอน้ำควันเยอะเลย โอเค Well, I spoke too soon because the snow is back. นี่นะครับ <laughs> หิมะกลับมาแล้ว มันตกเหมือนเป็นลูกเห็บนะฮะ It's like hail, but it's actually snow. Anyway, this is the Grand Prismatic Spring. ซึ่งมันจะเป็นสีฟ้า แต่มองไม่เห็นเพราะมีควันเยอะ You can't see the blue color really because there's so much smoke. You can kind of see it right here if I zoom in. เดี๋ยวลองซูมดูตรงนี้นะฮะ มันจะเห็นได้นะฮะ ว่ามันออกสีฟ้า อันนี้ก็บรรยากาศรอบข้างนะฮะ โอเคมาถึงที่พักแล้วนะครับ ก็เป็น cabin <laughs> บ้านไม้อย่างนี้กลางป่านะครับ อยู่ข้างนอกอุทยานแห่งชาติหินเหลือง or Yellowstone National Park ประมาณ 2 ไมล์เองนะฮะ
หนาวมากค่ะท่านผู้ชม
โอ้โหโอเค we are in 410
We're going in.
มาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ It's locked. I've got the keys. Okay.
So what side is it?
โอเค เปิดมาแล้วนะฮะ ชิวๆอย่างนี้เลย <laughs> โอเค ก็มีห้องน้ำเอาละครับ เรามาดูควายฝรั่งแบบใกล้ๆนะฮะ ไม่ใช่ผมนะ <laughs> ดูครับ โอเค ควายข้ามถนนกันฮะ ตรงนี้เลย ต้องมาจอดรอ
รอคุณท่าน
All right, the buffalo are crossing the road here, so we gotta park and wait until they are done. Okay, we have arrived. This is the Grand Canyon of the Yellowstone River, brink of Lower Falls. เราจะเห็นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปใกล้ตรงนี้นะฮะ And go take a look. มุมนี้ก็สวยนะฮะ จากข้างบน Okay, we're at the top of the waterfall now. เดินมาถึงยอดของน้ำตกครับ โอ้โห That is magnificent. อลังการมากเลยครับ And that's a wrap. That was our trip to Yellowstone. นั่นก็คือทริปของเรามาที่อุทยานแห่งชาติ
Yellowstone
หินเหลืองนะฮะ <laughs> Yellowstone, yes. Okay, so let's drive home. It's going to be about 5, maybe 6 hours.
โอเค กลับบ้านกันค่ะ ไม่ไหวแล้วหนาว
โอเค ขับรถไปประมาณ 6 ชั่วโมงก็ถึงบ้านครับ โอเค
หกเหรอหกหรือห้า
เออ5ถึง 6 ครับ <laughs> Okay, see you guys later.